สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เรายังอยู่กับหมวดเพลงจากอนิเมะโคนันนะครับหรือว่ายอดนักสืบจิ๋วโคนันนั่นเอง ครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมากับเพลง OP ที่ผมชอบที่สุดนะครับโดยผมได้ทิ้งท้ายไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า เพลงนี้อาจจะเป็นของคุณไมคุรากิหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นของศิลปินท่านอื่น ก็เฉลยกันวันนี้เลยนะครับว่าเป็นของคุณไมคุรากิอยู่เช่นเคยนะครับซึ่งเพลง OP ที่ผมได้เลือกมาเนี่ยต้องบอกว่าคู่คี่สูสีมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะมีแซมๆอีกเพลงหนึ่งให้ด้วยนะครับ โดย OP ที่ผมชอบที่สุดนะครับก็ได้แก่เพลง OP ที่มีชื่อว่า Revive นะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมร้องโดยคุณ ไมคุรากินั่นเอง และอีกเพลงหนึ่งนะครับที่แข่งกันมาเลยก็คือเพลง Dynamite นั่นเองนะครับ โดยเพลง Revive เนี่ยเหตุผลที่ผมชอบเพราะว่าดนตรีของเขาเนี่ยมีความแปลกดีนะครับ ผมรู้สึกว่าผมฟังแล้วมันดู ให้ความรู้สึกเหมือนเพลงแบบลาตินอเมริกันนะครับ ด้วยความที่เขาจะมีแบบการใช้กีตาร์แล้วก็เหมือนการใช้การตบมือหรือว่า พวกอุปกรณ์ทำเสียงคล้ายๆเครื่องตบมือผมไม่ชัวร์ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ซึ่งมันดูแปลกดีนะครับ เพราะมันให้ความรู้สึกไม่เหมือนเพลงอนิเมะสักเท่าไหร่ดี ก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าฟังแล้วผมค่อนข้างชอบเลยนะ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเลย ส่วนเพลง Dynamite ผมรู้สึกว่าผมได้ ความรู้สึกแบบมันดูมีพลัง ดูไปพร้อมกับ OP อ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบ แต่ว่าถ้าให้เลือกระหว่าง2เพลงเนี้ยผมก็จะเลือกเพลง Revive นะครับของคุณไมคุรากิมากกว่า ซึ่งเพลง Dynamite เนี่ยก็ของคุณไมคุรากิเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้มีอะไรต่างกันสักเท่าไหร่เลย แล้วเพื่อนๆนะครับผมชอบเพลง OP เพลงไหนของเรื่องโคนันก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วนของอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นเพลง ED จากเรื่องโคนันนะครับ โดยที่เพลงนี้ผมเลือกมาเพราะว่ามันจะมีความเกี่ยวกับตัวไฮบาระด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ใกล้ The Movie แล้วนะครับ ก็ จะเป็นเพลงอะไรก็มารอดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ